สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ ครั้งนี้เป็นดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวที่มีพลังมาก เป็นดาวแห่งแสงสว่าง เป็นเจ้าของจักรราศีเลยก็ว่าได้ค่ะดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ โดยภาพรวมถือว่าให้ผลในเชิงบวกค่ะ เพราะดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งที่ดีอย่างราชาโชคนั่นเอง เรามาพิจารณากันเลยค่ะว่าแต่ละ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคม จนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณค่ะ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุน นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาค่ะการที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนวินาศครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากๆนั่นก็คือเป็นราชาโชคนั่นเองค่ะ ดาวกระดุมพระดาวการเงินของคุณ โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศนั่นก็คือโคจรมาอยู่ในเรือนเสีย แต่ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งแข็งแรงคือราชาโชค มันก็ย่อมมีมุมที่ดีและมีมุมที่ต้องระมัดระวังค่ะ สมัยก็ต้องขอกล่าวกันตามตรงนะคะ เรามาดูด้านที่ต้องระมัดระวังกันก่อนค่ะแน่นอนค่ะว่าดาวกระดุมพระดาวการเงินจะโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศซึ่งเป็นเรือนเสียแบบนี้ ย่อมมีปัญหาในเรื่องของการเงินการทองค่ะ รายรับรายได้ที่เราเคยได้ สมมุตินะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเห็นภาพง่ายๆนะ สมมุติว่าคุณมีรายได้เข้ามาเดือนละ ห้าหมื่น บาทนะคะ ประมาณ ห้าหมื่น บาท หรือว่าเกิน ห้าหมื่น บาทตลอดเลยนะในช่วงที่ผ่านมา แต่ในระยะที่ดาวกระดุมพระมาอยู่ในเรือนวินาศมันอาจจะไม่มันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันอาจจะมีเข้ามาค่ะแต่ไม่ถึง ห้าหมื่น บาทประมาณนี้โดยค่าเฉลี่ยของคุณคือ ห้าหมื่น บาทแต่ว่าในระยะหนึ่งเดือนนี้รายรายรับมันอาจจะไม่ถึงค่าเฉลี่ยนั้นนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่พอรายรับคุณได้มาแล้วอาจจะต้องเจียดสรรปันส่วนจ่ายอย่างอื่นอีกได้เงินมาเยอะก็จริงแต่จะต้องมีเกณฑ์จ่ายออกไปเงินมันอยู่กับมือคุณไม่นานเงินมันอยู่กับบัญชีคุณไม่นานนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินไม่เหมาะที่จะไปค้ำประกันให้ใครไม่เหมาะที่จะทำธุรกรรมทางการเงินหนักๆอย่างเช่นบางคนจะไปกู้สินเชื่อกู้ธนาคารกู้บริษัทหลักทรัพย์ต่างๆอันนี้ยังไม่เหมาะยังไม่ควรถ้าเกิดว่าดำเนินเรื่องไปแล้วก่อนหน้านี้ที่ดาวจะย้ายสามารถดำเนินเรื่องได้นะคะแต่ว่าในระยะที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายมาอยู่ในเรือนวินาศมันอาจจะมีเหตุติดขัดมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารที่มันยังไม่ลงตัวยังไม่ลงรอยอาจจะมีเกณฑ์เจอกับทางตันหรือว่าเจอกับเรื่องบางเรื่องที่ทำให้งานมันชะลอหรือว่าทำให้เกิดความล่าช้าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สำเร็จนะคะอาจจะมีเกณฑ์จุกจิกเกิดขึ้นนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่มี plan จะต้องจ่ายเงินอยู่แล้วก็สามารถจ่ายได้ในระยะนี้มันเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตาอย่างเช่นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คุณจะต้องจ่ายเงินประกันอยู่แล้วก็สามารถทำเรื่องจ่ายได้คุณจะต้องจ่ายค่าช่างอยู่แล้วก็สามารถที่จะจ่ายได้เลยค่ะแต่ถ้าท่านใดไม่ได้มี plan ว่าจะต้องจ่ายอะไรก็ต้องรู้จักควบคุมและระมัดระวังการเงินการทองของตัวเองให้ดีมันจะมีเรื่องจุกจิกหรือว่ามีปัญหากวนใจบางอย่างทำให้คุณต้องควักเงินนั่นเองค่ะ ในด้านมุมที่ดีๆกันบ้างนะคะดาวกระดุมพระดาวการเงินโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้งานใดที่เกี่ยวข้องกับการพังการทำลายไม่ว่าจะเป็นงานรีไซเคิลงานรื้อตึกรื้ออาคารจะมีมุมที่ดีค่ะรวมไปถึงงานเบื้องหลังงานออนไลน์งานที่ปรึกษางานทางไกลทางต่างประเทศงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลงานที่แบบต้องลับๆเปิดเผยตัวตนมากไม่ได้ว่าเราทำสิ่งนี้งานเหล่านี้กลับกลายเป็นว่ามีมุมที่ดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎก็ต้องจับจังหวะตัวเองให้ถูกในช่วงที่ดาวการเงินมาอยู่ในเรือนวินาศสมมุตินะคะอันนี้ยกตัวอย่างอีกเช่นเดียวกันถ้าคุณได้เลขเด็ดๆอะไรมานะสมมุติว่าคุณชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแล้วคุณได้เลขเด็ดๆอะไรมานะคะไม่ใช่ว่าไปบอกคนอื่นให้ซื้อคุณต้องเป็นลักษณะของการแอบซื้ออยู่คนเดียวมันจะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ขอพูดกันตามตรงเลยพอบอกมากไปพอบอกคนอื่นให้รู้ไปมันเป็นเหมือนลักษณะของการถูกขัดโชคขัดลาภนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะต้องแอบถูกคนเดียวไม่บอกใครนะคะระยะนี้ต้องทำแบบนี้ไปก่อนนะคะเพราะดาวกระดุมพระมาอยู่ในเรือนเสียแต่ตำแหน่งเขายังเข้มแข็งคือราชาโชคมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคแบบลับๆโชคแบบที่คนอื่นไม่ได้รู้นะคะหรือไม่เช่นนั้นมันก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ไปใช้จ่ายเงิน โดยที่คุณไม่ได้บอกคนใกล้ตัวแอบซื้อตรงนั้นแอบจ่ายตรงนี้ซื้อของที่คุณอยากได้ซื้อของที่คุณเพ่งเล็งไว้แต่คุณไม่ได้บอกแฟนคุณคุณไม่ได้บอกคนในบ้านคุณอันนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระมัดระวังอีกประการหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของเงินและผลประโยชน์คุณทำธุรกรรมทางการเงินใดๆไม่ว่าจะกับหุ้นส่วนกับลูกค้า กับเพื่อนร่วมงานหรือกับบริษัทที่คุณดีลงานด้วยพยายามให้มันมีเอกสารหรือลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนนะคะถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่ไม่ชัดเจนบอกกันปากเปล่าแบบนี้ไม่ควรค่ะผลตามมาทีหลังเนี่ยมันอาจจะก่อเกิดปัญหาเป็นคดีความเป็นเรื่องเป็นราวได้ต้องระมัดระวังคดีความทางการเงินและในระยะนี้นะคะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะถูกเรียกให้ไปจ่ายใบปรับใบสั่งจากตำรวจถูกโบกถูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะจ่ายเกี่ยวข้องกับพวกใบเสร็จหรือบิลต่างๆค่อนข้างเยอะหน่อยก็ต้องดูแลให้ดีใครจะเดินทางโดยรถยนต์เช็คพรบเช็คป้ายภาษีเช็คใบขับขี่ตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วมีโอกาสอยากจะทำบุญเสริมดวงชะตา สมัยก็ขอแนะนำเลยค่ะเพราะช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนเสียแบบนี้ต้องทำบุญด้วยแสงสว่างค่ะเพิ่มแสงสว่างเพิ่มพลังให้กับดาวพระอาทิตย์ค่ะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวตัวแทนของแสงสว่างและพลังงานเพราะฉะนั้นการถวายเทียนถวายหลอดไฟถือว่าเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับคุณได้ดีรวมทั้งการเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนั่นเองนะคะและไม่พอเท่านั้นค่ะการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือการทำบุญลงศพการทำบุญให้กับศพไร้ญาติก็จะเกื้อกูลผลประโยชน์ดีๆให้กับคุณเช่นเดียวกันค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ